สวัสดีค่ะชาวลัคนาธนูราศีธนูทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้คือคลิปงานเด่นเลขนำโชครายไตรมาสนะคะซึ่งก็จะให้ผลในช่วงสามเดือนล่วงหน้านะคะให้เป็นไกด์ไลน์ในสามเดือนเลยคือกรกฎาสิงหากันยานะคะแล้วก็มีโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคเหมือนเดิมนะคะการทำนายครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการทำนายรวมนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไปนะคะอะไรที่เป็นเรื่องของการให้ป้องกันระวังเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจ นะคะเรื่องใหญ่ๆในเรื่องธุรกิจการเงินจำนวนมากเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีนะคะหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ ส้มฝากกด subscribe กดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวธนูนะคะต้องบอกว่า ดาวเจ้าเรือนราศีของคุณ นะคะคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ไปเป็นเกษตราธิบดีนะคะซึ่งดีมากเลย แล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะมีดาวเสาร์เป็นเกษตรเพราะฉะนั้นยังต้องขยันอยู่นะคะ ขยันแล้วจะทำให้ได้เงินเพิ่ม คุ้มค่ากับความขยันหมั่นเพียรต้องบอกแบบนั้นนะคะแต่ว่าก็ยังต้องระวังในเรือนการเงินที่อาจจะมีในเรื่องของต้องระวังอะเรื่องของแบบ การสัญการทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะต้องระวังการโดนหลอกโดนโกงเนี่ยยังต้องระวังอยู่เพราะฉะนั้นเอกสารสัญญาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินต้องดูให้ดีดูคนให้ดีด้วยนะคะ ในส่วนของในเรือนการงานนะคะดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเป็นเอ่อ มาเรื่อยๆในเรือนที่ดีนะคะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเขาจะมาสู่ในเรือนมรณะสุภะ นะคะกัมมะก่อนเพราะฉะนั้นช่วงประมาณสิงหากันยาเนี่ยเขาจะได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดีค่ะเพราะฉะนั้นในการงานจะเข้ามือชาวธนูมากๆนะในช่วงสิงหากันยา ในส่วนของดาวมฤตยูนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ย ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อวันที่เจ็ดเนี่ยนะ ส่งผลต้องระมัดระวังในเรื่องของศัตรูในการทำงาน นิ่งไว้จะดี นะคะหรือ ลดอีโก้ได้ก็ดียอมได้ก็ยอมไม่อย่างนั้นจะเป็นการทำให้เกิดศัตรูในการทำงาน ซึ่งมันไม่ดีต่อนะความปลอดภัยอะไรต่างๆด้วยนะคะนะลดอีโก้ได้ก็ลด หรือถ้าไม่มีในเรื่องศัตรูโดดเด่นก็ต้องระวังที่ สุขภาพ นะอริคือเรื่องสุขภาพซะเองเพราะฉะนั้นในการทำงานใดๆก็แล้วแต่ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะก็ให้มีเวลาผ่อนคลายบ้างก็จะดีนะคะโอเคค่ะมาดูกันที่ไพ่นะในช่วงก่อนหน้านี้จริงๆชาวธนูถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะ ในช่วงมิถุนาเนี่ยเดอะสตาร์ขึ้นมาเลย ได้รับการยอมรับนะคะอะไรหลายๆอย่างคือเราเป็นคนจิตใจดีอะมีความศรัทธาในสิ่งที่ดีการเงินก็คล่องตัวโดดเด่นค่ะ นะคะในเรื่องงานคือโดดเด่นในเรื่องเงินก็โดดเด่นมากๆด้วยค่ะงานที่ทำได้ดีนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้จะเป็นงานที่เกี่ยวกับดารานักแสดง หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับ การช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย งานสังคมสงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะ งานที่ได้เป็นแบบ คือบางคนอะ ทำงานทำธุรกิจแบบปกติ แต่ได้รับการยอมรับ ได้ตำแหน่งได้รับการยอมรับเชิดชูเกียรติให้เป็นที่แบบรู้ในแวดวงสังคมของคุณน่ะ เป็นจำนวนมาก คือแมสขึ้น ต้องบอกแบบนี้ โดดเด่นเลยนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ กรกฎาได้ไพ่ Wheel of Fortune หัวกลับ มีเกณฑ์ซื้อที่ดิน ซื้อรถซื้อบ้าน ก็เสียเงินเยอะ บางคนก็ลงทุนเยอะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีก่อนจะนำเงินไปลงทุนอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นเงินจำนวนมากอยู่อะ เออ นะคะ ส่วนในเรื่องของงานเนี่ยอาจจะมี ลักษณะของ คนในที่ทำงาน นะ คือสภาวะแวดล้อมอาจจะมีบ้างที่ มีคนที่แบบไม่ค่อยโอเคกับเราอะ หรือเราเอง เอ่อ รู้สึกว่าไม่อยากปรับตัวก็ได้นะ นะคะ แต่รู้สึกว่าจะมีระบบนิเวศอะ มีใครบางคนในระบบนิเวศที่เรารู้สึกว่ามันทำให้แบบ เรารู้สึกไม่อยากทำงานต่อ หรือมีความรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องคนประมาณนี้เลยนะคะ หรืออาจเป็นเรื่องระยะทางก็ได้นะในบางคนน่ะ เป็นเรื่องระยะทางก็ได้ นะคะ ที่เหนื่อยไปกลับเดินทางเหนื่อยหรืออะไรประมาณนี้อยู่ไกลบ้านอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาได้ไพ่ควีนถือไม้เท้าหัวกลับ สิงหาเนี่ยดีมากเลยนะ ควบคุมตัวเองดี บางคนอาจจะเจอหัวหน้าที่เก่งมากๆ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนฟิกหน่อยนะ เป็นคนเป๊ะหน่อย แต่ว่าถ้าเราเรียนรู้สิ่งดีๆจากเขานี่ เราจะเก่งเหมือนเขาเลย แต่โดยทั่วไปแล้วมองว่าชาวธนูจะควบคุมตัวเอง สม่ำเสมอและ control อารมณ์ control อารมณ์นะ control ในเรื่องของการทำงาน ได้ดีและเป๊ะมากบอกแบบนี้เลย เจ้าระเบียบและดีเลย คือพยายามทำงานสม่ำเสมอด้วยอะค่ะ แล้วจัดการตัวเองได้ดีเยี่ยม เก่งเลย โดดเด่นและเก่งในงานมาก จน จนหลายคนจะต้องยอมรับในตัวคุณเลย ต้องบอกแบบนี้เลยว่า โอ้โห เก่งขึ้นเยอะ อ่า ต้องบอกแบบนี้เลย บางคนนี่แบบเหมือนเจ้าแม่ในที่ทำงาน <laughs> บางคนก็คือต้องมาดูงานที่คุณเลย คุณทำงานยังไงอ่ะ ให้สำเร็จแบบนี้อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ในส่วนความรู้สึกของ ชาวธนูนะคะ ขึ้นไพ่ Justice นะ แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ บางทีเรารู้สึกว่าเราบางคนนะ อยาก บางคนมีธุรกิจที่บ้าน ไม่อยากทำงานต่อแล้ว ไม่อยากทำงานประจำอะไรโน่นนั่นนี่ ไม่อยากทำงานกับคนอื่น อยากกลับไปทำงานกับที่บ้าน ก็มี นะคะ ในบางคน เอ่อ เรารู้สึกว่า เรา อาจจะอยากจบกับที่ทำงานใดทำงานหนึ่ง แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งที่มี connection หรือมีการเชิญชวนมาค่ะ ประมาณนี้ แต่ในบางคนเป็นในแง่มุม justice เนี่ยสำหรับส้มคือเป็นในแง่มุมที่เหมือนกับว่าเรา มุ่งมั่นมากกว่า ถ้าเป็นในใน ดูจากภาพในไพ่คือเหมือนกับว่า เราอยากให้ครอบครัวมีความสุข เราอยากมีบ้านอยากมีรถ เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเราจะทำให้ได้ประมาณเนี้ย มันเป็นอารมณ์แบบนี้ เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และเราจะทำให้ได้ เราจะต้องทำชีวิตให้ประสบความสำเร็จและสมดุลที่สุด เพื่อมีบ้านมีรถมาเลี้ยงดูคนในครอบครัวเรา หลายคนเป็นแบบนั้นมุ่งมั่นมาก ความคิดคือแบบเข้มแข็งแล้วก็มุ่งมั่นเลย นะคะ คือความคิดข้างในอ่ะ มัน เข้มข้น เข้มแข็ง อาจจะไม่เหมือนลักษณะของการพูดหรือการแสดงออก แต่ข้างในจริงจังมากนะ ชาวธนูข้างในจริงจังมากบอกเลย ในเรื่องของการทำให้ครอบครัวตัวเองมีความสุขอะรักครอบครัวมาก เอาครอบครัวไว้ก่อน ประมาณนี้เลย นะคะ เอ่อ ในช่วง กันยา กันยาน่าจะมีการมีไอเดียใหม่ คิดจะทำธุรกิจ หรืองานใหม่อะไรอย่างเงี้ย มี หรือซื้อรถซื้อบ้านใหม่แต่ก็ขอคิดไว้ก่อน นะคะ คือเหมือนขอวางแผนไว้ก่อนนะ คิดแหละว่าต้องมีอะไรใหม่ๆแน่ แต่ว่าเดี๋ยวขอชะลอก่อน ขอคิดก่อน นะคะ อันนี้คือไพ่หนึ่งถ้วยหัวกลับนะคะ เรื่องเงินจะมีเข้ามา มีเงินเสริมเงินใหม่เข้ามา แต่อาจจะรอช้ากว่าที่คิดนิดนึงนะคะ แต่มีเข้ามาแน่ๆ ต้องบอกแบบนี้ ก็ถือว่าในเรื่องเงินไม่ได้แย่นะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานก็มีอะไรใหม่ๆมาด้วย นะคะ ถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อืม แล้วก็ คนใกล้ชิดคนรอบตัวเนาะ นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะมีนกรกฎพิจิก เขาต้องการกำลังใจอะช่วงนี้เขาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะเขาเป็นฝ่ายที่ต้องการกำลังใจจากชาวธนูมากนะคะ นะ แล้วก็ต่อไปคือ The Hierophant นะคะ ชาวพฤษภนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อาจจะเป็นคนในระดับหัวหน้าคุณก็ได้นะคะ นะ คนที่ทำงานด้วยแล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่ยุติธรรมกับคุณเลยอะ รู้สึกอึดอัดใจอะทำงานด้วยแล้วอึดอัดใจ รู้สึกว่าเขาไม่ชอบเรา เขาไม่รักเรา รู้สึกแบบนั้น ซึ่งก็อาจจะเป็นความจริงก็ได้ ก็อาจจะเป็นความจริงค่ะ มันจะมีความอึดอัดใจกันระหว่างชาวพฤษภกับชาวธนูเนาะ นะคะ อาจจะเป็นคนที่ตัดสินอะไรด้วยความที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ เออ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ เขาจะปลีกตัวออกจากเราอะ อืม ด้วยความที่เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ได้นะ นะคะ หรืออาจจะแบบ ปิดการติดต่อหรือห่างเราไปได้ค่ะ มันจะเป็นความห่างๆอ่ะ อืม หรือไม่ค่อยตามงาน ทำงานไม่สม่ำเสมอก็ได้ ถ้าเป็นบริวารอะไรแบบนี้นะ นะคะ ในส่วนของ ปัญหาและวิธีการแก้ไขนะคะ อันนี้คือไพ่แปดถ้วยหัวกลับค่ะ ย้ายมาทำงานใกล้บ้านไหมล่ะ <laughs> คือ วิธีการลดความเบื่อความเซ็งเนี่ย มันมีมันมีความเบื่อความเซ็งอยู่นะ วิธีการลดก็คือว่า เราอาจจะต้องฟื้นฟูจิตใจตัวเองด้วยตัวเราเองนะคะ แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าอยู่ไกลบ้าน อยู่ไกลบ้านหรืออยู่ไกลใครอะที่ทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นฉ่ำใจอะ เราต้องไปอยู่ใกล้ๆไหม เราต้องพยายามทำให้หลายๆอย่างมัน เหมือนต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง แล้วไปอยู่ใกล้ๆกับสถานทำงานหรือทำธุรกิจใกล้ๆกับสถานที่ที่เรารู้สึกว่าอยู่แล้วมันฮีลใจอะ อยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันแบบ มันดีต่อใจเราอะ พยายาม นะคะสำคัญก็คือการฟื้นฟูตัวเองนะ อย่าทำให้ใจห่อเหี่ยว เราต้องฝืนด้วย นะคะบางทีคือ ในเรื่องของอารมณ์เบื่อเซ็งโลกเนี่ย เราต้องฝืนนะคะ ฝืนที่จะมอบสิ่งดีๆหรือพลังงานบวกให้ตัวเองก่อน เพราะว่าไม่อย่างนั้นมัน เราเราจะไม่มีแรงมีกำลัง มาขอกำลังใจจากใครนะ ในการที่จะมาขอกำลังใจคนรอบข้างเราต้องพูดจริงไหมหรือเราต้องแสดงออกหรือเราก็ต้องเดินไปหาเขาขอกำลังใจขอคำปรึกษา แต่ถ้าเราไม่ฝืน ที่จะมอบกำลังกายในการเดินไปหาคนที่ให้กำลังใจก่อน มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะ เออ มันมีการให้แล้วมันก็ต้องมีการรับ นะมันก็ต้องมีการให้ กลับไปกลับมา เพราะฉะนั้น ส้มอยากให้คุณฝืนเพื่อทำเรี่ยวแรงให้ตัวเองมีแรงก่อน นะคะ นะ แล้วก็เพื่อที่จะได้มีแรงไปขอกำลังใจแหละ ทุกคนจะต้องมีคนฮีลใจ นะคะ สำหรับชาวธนูก็เช่นกัน ไม่มีใครอยู่คนเดียวบนโลกนะคะ ใครจะเก่งทำอะไรคนเดียวบนโลกได้ ไม่มีค่ะ นะคะ ทุกคนจะต้องมีกำลังใจเพียงแต่ว่าเป็นในรูปแบบไหน พ่อแม่พี่น้องนะคะ คนรัก นะคะ หรือว่าเพื่อน เออ ทุกคนต้องมีเพียงแต่ต่างสถานะ นะคะ ทุกคนก็ต้องมีคนให้คำปรึกษาหรือให้กำลังใจทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมให้ตัวเองก่อนด้วย ฝืนเติมให้ตัวเองก่อนนะกำลังใจอะนะคะ ในเรื่องของ สุขภาพนะคะ สุขภาพชาวธนู ในช่วงกรกฎาคมระมัดระวังโรคระบาดนะคะ ยังต้องกาดอย่าตกนะ โรคระบาดโควิดอะไรต่างๆ อาการมึนหัวน้ำในหูไม่เท่ากัน นะคะ นอกนั้นจะเป็นเรื่องกระดูก มาแรงมาก นะคะ เรื่องกระดูกนะ การทำอะไรรวดเร็วทำให้น้ำในหูไม่เท่ากันหรือหินปูนหลุดนะ มึนเลยคราวนี้นะคะ อาจจะต้องทำอะไรช้าๆ หรือถ้าหินปูนหลุดก็ไปหาคุณหมอค่ะนะคะ ให้ไปเอาหินปูนเข้านะคะ นะ ประมาณนี้เลย นะ ส่วนใหญ่ก็มีประมาณนี้ มีไม่ได้เยอะมากนะ ส่วนใหญ่เป็นอาการของอาการมึนๆหัว แล้วก็โรคกระดูก สำคัญนะโรคกระดูกสิงหากันยาเนี่ยมาแรงนะคะ มาดูกันในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภชาวธนูค่ะ มาจากชาวธนูด้วยกัน หรือจากตัวคุณเอง ทะเบียนรถก็ได้ Ten of Swords ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ จะเป็นคนที่ทำงานหนักๆที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ ชาวธนูเลขนำโชคได้หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีเลขอะไรอีก หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดค่ะ มี เลขที่บ้านด้วยนะเนี่ย อาจจะเป็นเลขที่บ้านเก่านะคะ เพราะมี Wheel of Fortune ด้วย เป็นไพ่ เป็นไพ่โชคลาภเลยนะ นะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ประมาณนี้นะคะ มาดูนะคะในเรื่องของไพ่ Oracle นะคะ แนะนำอะไรชาวธนูบ้างเนาะ นะคะ สำหรับชาวธนูนะคะ มีไพ่ ใบแรกคือ Surrender Your Battles นะคะ บางอย่างก็ต้องยอมแพ้บ้างนะคะ นะ คือให้สู้กับงาน แต่อย่าสู้กับคน แค่นี้เลย ลดอีโก้ เอาเวลาที่จะไปไฟท์อะไรกับใคร เอาเวลานี้มาโฟกัสและพัฒนาตัวเองดีที่สุดเลย ต้องบอกแบบนี้ นะคะ ในเรื่องของความอดทนนะคะ อดทนค่ะ ทำวันนี้ทุกๆวันให้ดี แม้ว่ามันจะยังไม่ถึงจังหวะเวลาที่ดวงชะตาจะพุ่งมากๆ หรือมันอาจจะผ่านมาแล้วอะไรแบบนี้นะ ก็ขอให้อดทน พอถึงจังหวะเวลาที่เป็นของเราจริงๆ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่งดงามมากๆนะคะ ขอให้อย่าหยุดทำเท่านั้นเอง Miracle Sound of Mistakes ค่ะ มีเรื่องที่เคยทำผิดพลาด มีเรื่องที่พลาดมา เพราะฉะนั้น อย่าไปจมอยู่กับความผิดพลาด ให้มองว่าเราทำอะไรถึงพลาด มองดูสาเหตุแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข ไม่ทำซ้ำเดิม มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ในเรื่องของการทำงาน เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะ เพราะเรารู้จักที่จะปรับปรุงและแก้ไขไงคะ เออ ประมาณนี้เลย ขอบคุณชาวธนูมากๆนะคะ ขอให้ชาวธนูทุกคนนะคะ มีการงานมีความก้าวหน้าสำเร็จนะคะ แล้วก็ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ